เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ที่บ้านมีกล้วยสุกงอมมากเลยค่ะ ก็เลยนึกถึงเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือ ข้าวต้มมัดไส้กล้วยนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วแดงไปหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะเอาละค่ะ ไปรับชมส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อรับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ มีข้อสงสัยอะไร สอบถามหรือว่าติชมกันมาได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ เอวาสตอรี่เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายไปกับพี่เอวานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ